ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงความรักครึ่งปีหลังนะคะ ประจำราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความรักของชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว มาดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่แมวทำ time stamp เอาไว้ให้เนาะว่าสถานะไหนอยู่ช่วงเวลาไหนนะคะ จะได้ดูกันง่ายๆเลยนะ อย่างแล้วก็การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general นะคะ ฉะนั้นพี่แมวจะใช้ฐานดวงเดียวกัน ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะคะ ฐานดวงนี้จะเป็นฐานดวงสำหรับชาวราศีตุลนะ ก็จะแตกต่างกันไป เรื่องราวก็จะแตกต่างกันตามความสัมพันธ์นะคะ ยังไงก็ เดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะ มาเปิดฐานดวงกันก่อนดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกเลยค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบ เอ้ย เจ็ดเหรียญ <laughs> ดาบอะไรล่ะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดเหรียญนะคะ The Hermit ค่ะ สิบไม้เท้า โอ้โห ใส่ได้เชียร์มวยอีกแล้ว สิบถ้วยนะคะ เก้าเหรียญค่ะ The Lovers อ่า ราชินีถือถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ และไพ่สรุปเป็นเด็กถือถ้วยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ โดยเริ่มต้นจากสถานะคนโสดก่อนนะคะ คนโสดความรักความสัมพันธ์ อุ๊ย ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ค่อนข้างจะเหมือนเชียร์มวยสักเล็กน้อยนะคะ โดยไพ่ประจำตัวเป็นเจ็ดไม้เท้าประกบกับเจ็ดเหรียญนะคะ ก็คือคนโสดก็บอกว่าจะมีแฟนอะไรล่ะพี่แมวชีวิตตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้ว ฉะนั้นสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นเจ็ดเหรียญไม่คืบหน้าค่ะ ไม่ไม่เลยนะคะ ถ้าถามว่าแบบว่าเออจะมีแววแบบสละโสดไหมคะพี่แมวนุ่นค่ะ ยังนะคะ เพราะอะไรด้วยตอนนี้ค่ะเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ ประกบกับเจ็ดเหรียญ มันมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตต้องจัดการเยอะมากนะคะ แล้วรวมถึงทั้งโหคำเชื่อมมาเพียบ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตเป็นเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญจำไว้เลยนะคะ คือไพ่ของคนโสด โสดแบบโสดโสดนะคะ มีครบทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือความรัก เก้าเหรียญค่ะ เห็นไหมว่ามันไม่เต็มสิบเหรียญนะคะ การเต็มคือสิบ แต่เรามีเก้า เรามีทุกอย่างเลยค่ะ มีงานที่ดี มีเงิน มี มีทุกอย่างเลย แต่เราขาดอย่างเดียวคือความรักนะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถามว่านันเนี่ยมีไพ่ของ The Hermit ด้วย แล้วแบบว่ามันไพ่องค์ประกอบของไพ่นี่คือแบบว่าไม่อนุญาตให้มีคนรักเลยอะค่ะ เพราะอะไร ตำแหน่งอุปสรรคก็เป็น The Lovers ค่ะ ความรักเป็นอุปสรรคอะ เอาอะไรมาสละโสดก่อน นะ ฉะนั้นแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรจะอ่านไปเลยนอกจากคำว่ายังโสดต่อไปนะคะ เพราะว่าตัวด้วยตัวเราเองด้วยแหละนะคะ ที่ยังไม่พร้อมด้วยตัวเราเองด้วยแหละที่ยังไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสละกันยังมีหลายอย่างต้องทำมากๆเลยอะ่ะเนี่ยมาดูไพ่หน่อยซิดูไพ่เพิ่มเติมให้คนโสดหน่อยซิว่าแบบอะไรอะไรมันจะโสดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้น จะไม่ได้สละส่งสละโสดกับเขาบ้างเลยหรอ เก้าดาบบอกพี่แมวสละโสดอะไรทุกวันนี้งานก็เครียดจะตายแล้วเวลานอนยังไม่พอเลย นี่ไงอดีตที่ผ่านมาก็ทำเจ็บช้ำน้ำใจนะคะแล้วก็ไม่อยากได้ความรักที่มันแบบไม่ดีอ่ะแล้วก็คาดหวังสูงลิบอย่างกับอะไรดีนะคะ ตั้งเป้าไว้สูงมากก็แบบว่ามี list มาสิบข้อให้ list สิบข้อได้ก็ list สิบข้ออ่ะว่าแบบว่าเออถ้ามีแฟนจะได้แบบนี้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 นะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือแบบมันมันจะไม่ถึงเอานะคะ ก็อย่างถ้าช่วยได้อย่างอย่างอย่างนึงที่อยากแนะนำได้ก็คืออาจจะลดลดแบบว่าเออข้อของเราลงมาหน่อยละกันเนาะจากสิบข้อแบบลดลงมาหน่อยลดมาเท่าไหร่คะพี่แมวเก้าข้อพอไหมคะอย่างงี้ก็ตีนะมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็แต่จริงๆอะค่ะไม่ต้องลดหรอกคือคนมันจะใช่อ่ะเดี๋ยวมันมันไม่มีอยู่ในสิบข้อนั้นเลยมันก็ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าดวงตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะสละโสดซะมากกว่านะคะ ยังมีหลายๆอย่างให้ทำเนี่ยมีภาระในการรับผิดชอบนะคะ ยังมีเรื่องราวเรื่องหลังความหลังฝังใจหรืออะไรทำนองนี้นะเต็มที่ของความสัมพันธ์ก็เป็นแค่คุยคุยชั่วครั้งชั่วคราวระยะผ่านไปแก้เหงาแล้วก็ผ่านมาผ่านไปทำนองนี้นะคะสำหรับราศีตุลคนโสดยังโสดต่อไปเนาะมาดูคำแนะนำจากไพ่ของคนโสดดีกว่าค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างนะคะว่าสรุปไพ่อยากไพ่แนะนำให้โสดต่อไป The Chariot ค่ะ The Temperance นะคะหกถ้วย ห้าถ้วย อ๋อ โอเค ตกใจมีหกถ้วย นึกว่าคนรักเก่าจะกลับมานะคะ ไพ่บอกว่าณช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงของการเดินหน้าในการทำเป้าหมายสิ่งต่างๆ ให้ตัวเองสำเร็จนะคะ เพื่อให้ตัวเองเพียบพร้อม และถามว่าจะเพียบพร้อมไหม แน่นอนค่ะ เพียบพร้อมแน่นอนนะคะ เพราะอย่างที่พี่แมวบอกไป เก้าเหรียญอยู่ในตำแหน่งอนาคตนะคะ ความเพียบพร้อม ความสำเร็จอะไรต่างๆ รอเราอยู่ค่ะ เมื่อถึงตอนนั้นนะคะ เมื่อ mission ต่างๆ มันสำเร็จในชีวิตแล้วอะค่ะ เราจะเริ่มมีเวลาเหลือกตามองคนรอบข้าง เปิดโอกาสให้คนรอบข้างเข้ามาหาเราบ้างนะคะ แล้วก็ประจวบกับอดีตที่ผ่านมาค่ะ อาจจะมีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ มีเรื่องอะไรที่ไม่ดี ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ไปก่อนนะ ยังไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่ควรนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ด้วยไพ่ตำแหน่งอุปสรรคเป็นความรักค่ะ ฉะนั้นนะคะ คนนี้ถ้าเข้ามาค่ะ ก็ไม่แนะนำสักเท่าไหร่เนาะ หรือว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยห่วง ไม่ค่อยอยากเตือนอะไร เพราะว่าดูแล้วต่อให้ ดูแล้วตัวเราก็ไม่ไป ตัวเราก็แบบไม่ ไม่ได้อยากมีแฟนขนาดนั้น คือก็อาจจะเหงาอ่ะ ก็คือเป็น เป็นสายแบบ เออ บ่นเหงาอ่ะ เหงาจัง เหงาจัง แต่พอคนเข้ามาก็ไม่คุย เหงาจัง เหงาจัง แต่ก็ไม่ตอบแชทอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือภาพรวมความรักของคนโสดราศีตุลนะ มาต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังของสถานะความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลกันดีกว่าค่ะ ชาวราศีตุล เอ่อ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็พยายามอย่างหนักเลยค่ะ ที่จะทำให้มันชัดเจนนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าด้วย ด้วยคน คนนั้นของเราก็เกิดความลังเลอะไรบางอย่างในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าภาพรวมความรักอะค่ะ ตอนนี้มันประกบหน้าด้วยเจ็ดเหรียญอยู่ ความสัมพันธ์มันก็จะนิ่ง เจ็ดเหรียญถ้าให้เปรียบเทียบในสิ่งที่เห็นภาพง่ายและเข้าใจได้ง่ายที่สุดคือเรื่องให้เปรียบเทียบที่แม่จะเปรียบเทียบเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ เมื่อเราลงทุนอะไรอย่างหนึ่งลงไป มันไม่ขาดทุนค่ะ แต่มันไม่กำไรมันเสมอตัวนะคะ ความรักครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ อ่า เราให้เขาไปเขาก็ให้เรากลับคืนมา แต่ว่า เราเองก็ไม่กล้าให้ทุ่มมาก เขาเองก็ไม่กล้าทุ่มมาก เราเองเกิดความสงสัยค่ะ เขาเองก็เกิดความสงสัยเช่นกันนะคะ ลึกๆแล้วค่ะ ชาวราศีตุล อ่า เหมือน เหมือนมีเรื่องอยากคุยอะ แต่ก็ยังไม่คุยนะ ยังไม่กล้าเอ่ยปากอะไรออกไป เหมือนอยากคุย อยากเคลียร์ ต้องการความชัดเจน เหมือนต้องการนะ แต่ก็ อืม ตัวเราเองก็รู้สึกยังไม่พร้อมสักทีเดียวด้วยแหละนะคะ เพราะว่า มันอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นเนี่ยความรักอะค่ะ ความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ย พี่แมวมองว่า เอ่อ เสมอกัน หมายถึงว่าเขาก็ลังเล เราก็ลังเล พอจะจริงจัง เราเองก็ยังติด อย่างเช่นว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมซะทีเดียว บางช่วงเวลาอยากอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ แล้วมันทำให้เราก็ระลึกได้แหละว่าแบบพอแบบนั้นน่ะ เราก็ยังไม่ควรที่จะไปเอาใครเข้ามาในชีวิตแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไม่พร้อมดูแลใครขนาดนั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังเป็นเด็กถือถ้วยในตำแหน่งสรุป คือมันก็ยังชิลๆ มันก็ยังแบบเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นอะไรกันอย่างนี้ไปได้ แต่ว่าถามหาความจริงจังอาจจะยังไม่มีในช่วงเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แมวขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลหน่อยดีกว่านะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังจากนี้ของราศีตุล จะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ฮึบสามถ้วยนะคะสามถ้วยเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยมีข่าวดีแน่เลยแต่ว่าเดี๋ยวใจเย็นดูต่อไปนะคะสามถ้วย The Empress ค่ะแปดเหรียญและราชาเหรียญนะคะอืม อ่านไพ่ได้สองทางอีกแล้วนะคะอย่างที่บอกพี่แมวพยายามอ่านไพ่ให้กว้างๆเพราะว่ามันเป็นการดูดวงแบบ general นะคะอยากให้คนแบบว่า อ่าดูได้แบบในทุก status อะไม่ใช่ว่าแบบเจาะไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแบบดวงคนมันมันหลากหลายอะเนาะราศีหนึ่งก็แบบสามสิบวันนี้อย่างต่ำแล้วอะนะคะอืม มาบางคนค่ะสามถ้วยไม่ไม่ได้อาจไม่ได้อาจจะแปลเรื่องของเป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องน่ายินดีอย่างเดียวนะคะแต่ว่าบางครั้งอะค่ะความสัมพันธ์มันมันมันแม็กซิมัมด้วยการเป็นเพื่อนมันคือคำว่ามิตรภาพหรืออะไรทำนองนี้นะคะก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ในบางคนใช้คำว่าบางคนนะคะอาจจะมี ตัวเลือกอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะ โดยที่สมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นว่า เอ่อ คนนั้นของเรามีผู้หญิงคนนึงเหมือนกันหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ เป็นช่วงระหว่างการดูซะมากกว่าว่า เอ่อ จะอย่างไรต่อไปนะคะ โดยที่ไม่ได้มีการปิดกั้นให้ ไม่ได้มีการปิดกั้นกัน ก็ อ่า เราก็พยายามในแบบของเราต่อไปหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ คือเราก็ไม่สามารถจะไปปิดกั้นเขาได้ แต่ก็รับรู้นะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันยังมีคำว่า friendship คำว่าเพื่อนค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์มันไม่เดินหน้าค่ะ มันยังค้างคาอยู่อ่ะ เออ ไพ่ก็ยังค้างอยู่อย่างเงี้ย พี่แมวก็ไปต่อ พยายามจะดันไปต่อ มันก็ไปไม่ได้เนาะ อันนี้มาดูกันดีกว่าว่า ไพ่ให้คำแนะนำอะไรกับคนกับ เอ่อ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของราศีตุลบ้างนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ มันตันซะเหลือเกินในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม เขาก็เป็นราชาถ้วย อืม นั่นน่ะสิ อ่ะ เข้าใจอยู่คนเดียว คุยคนเดียวด้วย ราชาถ้วยประกบ The Sun นะคะ แปดถ้วยแล้วก็ The Fool ค่ะ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้ ไพ่บอกแบบนี้นะ ไพ่บอกว่าเขาก็เป็นของเขาแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้เปิดให้เราเข้าถึงตัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อยู่แล้ว แล้วแต่แรกเองเราก็แฮปปี้กับความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่หรอ ฉะนั้นค่ะ ตัวเราเองก็ควรจะเป็นของเราในแบบที่เรามีความสุข The Fool เราควรที่จะเดินออกมา ไม่ได้เดินออกมาจากชีวิตเขานะคะ แต่ว่าลองเปลี่ยนเส้นทาง ถ้าสมมุติชอบเขาในแบบนั้น ก็ปรับตัวเองให้อยู่กับเขาแบบนั้นได้ หรือถ้าสมมุติว่าการเป็นแบบนั้นของเขา ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นความสุข แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ ก็แค่เดินออกมา แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ได้มีการผูกมัดกันเกิดขึ้น เราสามารถจัดการได้ด้วยการตัดสินใจของเราเอง ไม่มีถูก ไม่มีผิด ขอแค่มีความสุขกับมันก็พอนะคะ และนี่ก็คือภาพรวมความรักครึ่งปีหลังของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลเนาะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ ของคนมีความรักคนมีคู่แล้วนะคะ ของราศีตุลกันบ้างดีกว่านะ พี่แมวบอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะว่าเหมือนเชียร์มวยเลยแหละ เพราะอะไรนะคะ มาทั้งเจ็ดไม้เท้าสิบไม้เท้าขนาดนี้นะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ มัน มัน มันก็ดีนะ แต่ว่าปัญหามันก็เยอะเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าไม่เยอะ แต่มันถามว่ามีความสุข มันมีความสุขค่ะ ฉะนั้นบางคนนะคะ ในบางคู่บางคนปัญหามาจากปัจจัยภายนอกนะคะ บางคู่บางคนมันคือการพยายามที่จะปรับตัวกันนะ เพราะมันเป็นสิบไม้เท้าค่ะ มันเป็นปัญหาที่เราโอบอุ้มเอาไว้ บางครั้งเราก็วางได้ เราก็มีความสุข บางครั้งเราก็วางไม่ได้ ก็ไม่มีความสุขนะ แต่ว่ามันประกบคู่กันแบบนี้ค่ะ มันยังเดินหน้าไปต่อเรื่อยๆแบบ ขายยัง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 อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วช่วงเนี้ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราแบบเคยจัดการกับมันได้ค่ะ มันเริ่มมากวนใจเราละนะคะ ด้วยไพ่ตัวตนเป็นเจ็ดไม้เท้าค่ะ เริ่มมีเรื่องราวต่างๆเข้ามากวนใจเรานะคะ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มยากจัง ปัญหาที่เคยมองผ่านไปได้ ลืมลืมไปได้ มันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ในทางเนี้ยบางคนอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ อาจจะเป็นแม่แฟนก็ดี หรือคนอื่นๆของแฟนก็ดีก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ตอนเนี้ยมันเริ่มจากที่เราอ่อนได้แล้วเริ่มอ่อนไม่ลงแล้ว จากที่เราเคยยอมได้เราเริ่มไม่อยากยอมแล้ว มันไม่ใช่แล้ว ทนมานานแล้ว หรืออะไรทำนองนี้ แต่มันยังไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ มันเริ่มกวนใจเราเฉยๆ มันยังไม่ได้มีการปะทะหรือการพูดคุยอะไรเกิดขึ้น ใจเราอะอยากคุยนะ อยากพูดนะ แต่ว่าเรายังแบบ ไม่แน่ใจว่าพูดไปมันจะดีไหม อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ด้วยไพ่ประกบหน้าเป็นเจ็ดเหรียญค่ะ ฉะนั้นแล้วอะความสัมพันธ์ณตอนนี้ค่ะ มันก็เลยยังเรื่อยๆอยู่ ยังเอื่อยๆอยู่ มันมีแค่ตัวเราที่เป็นความลำบากใจนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยโดย โดยส่วนตัวพี่แมวอะมองว่า อ่า พี่แมวมองว่าด้วย ด้วยตอนนี้ค่ะ ดวงของเราอะตกอุปสรรคเป็นที่ความรักด้วยนะคะ เพราะว่า The Lovers อยู่ในตำแหน่งอุปสรรคนะคะ บางครั้งสิ่งที่ไม่สบายใจ ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นแค่พลังงานชั่วคราวที่วนเข้ามาหาเราเหมือนแบบ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนดวงชงความรักอะปีนี้นะคะ อ่า ครึ่งปีนี้แบบชงความรักอะมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อะ ใจ ใจก็อยากจะบอกว่าแบบเออพยายามมองผ่านปล่อยผ่านไปก่อนในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ พยายามแบบหาความสุขกับอย่างอื่นไปก่อน อย่าเอาตัวเองไปผูกกับปัญหานั้นๆนะ มีความสุขกับอย่าง เอ่อ แบบว่าดินน้ำลม แบบดินน้ำลมไฟต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ จะได้แบบไม่ ไม่ต้องไปผูกกับมันมากอะ จนกว่า จนกว่าความสัมพันธ์มันจะเดินเคลื่อนออกไปในช่วงปีหน้าค่ะ มันเผื่อมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ไหนมาดูไพ่กันต่อดีกว่า ไพ่เจาะในสถานะของคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วหน่อยดิว่า ครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งไม้เท้า ห้าไม้เท้า โห เอ่อ อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ เอ่อ ระวังนะ ระวังจะมีการปะทะกันทางคารมอะไรหรืออย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะคำพูดนะ แปดไม้เท้า ห้าไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า คือโอเคแหละ พี่แมวเชื่อว่าคนของเราเข้าข้างเรานะคะ จะใช้คำว่าคนของเราดีไหมอ่ะ คือไม่ว่าเอางี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับใครก็ตาม เป็นเรื่องกันเองหรืออะไรก็ตาม มันยังมีความรักอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ สมมุติว่าทะเลาะกันเอง ก็ยังเป็นการพูดคุยกันที่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ ยังรักกันอยู่ดี หรือว่าถ้าทะเลาะกับคนรอบตัวคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอ่อ คนรักของเราก็ยังเข้าข้างเราอยู่นะ แต่ว่าให้ระวังค่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า เพราะว่าลายหนึ่งไม้เท้า ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้า ไม้เท้า ไม้เท้า ไม้เท้าแบบนี้ค่ะ ระวังนะคะว่าจะมีการปะทะกัน มีการพูดคุยกัน มีคำพูดบางคำที่มันลอยเข้าหูมาแล้วมันแบบ มันเตะหูว่ะ มันไม่ใช่ว่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ระวังเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูเพิ่มเติมหน่อยว่า มันจะผ่านไปได้ไหม พอหลังจากพ้นผ่านพ้นครึ่งปีนี้ไปแล้วอะค่ะ เราจะผ่านมันไปได้ไหม อุ้ยผ่านได้อยู่แล้วแหละ มีเด็กถือเหรียญ อุ้ย เด็กถือเหรียญประกบสามเหรียญแบบนี้โอเคเลยนะคะ อ่า ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ มันเป็นแค่ energy นะจริงๆ อย่างที่พี่แมวบอกไปนะ เป็น energy ครึ่งปีที่ดวงเรามันดันไปชงกับเรื่องความรักนะคะ ทำให้เราอะเหมือนโฟกัสกับเรื่องนี้นะ มันเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ สามเหรียญ หนึ่งเหรียญมาแบบนี้มี The Devil The Devil อาจจะเป็นไพ่ที่ไม่ดีค่ะ แต่ว่า energy หลักของไพ่มันเป็นเรื่องของความคิดมากนะคะ แล้วก็นี่พอมันประกบกันแบบนี้ค่ะ เอ่อ เราอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้เราดันมาโฟกัสกับปัญหาตรงนี้ เดี๋ยวพอมันพ้นไป พ้นภาพรวมของครึ่งปีนี้หลัง ครึ่งปีหลังนี้ไปนะคะ เราก็จะปลดล็อกสบายใจเลิกคิดไปโฟกัสกับอย่างอื่นแทนอะไรทำนองนี้นะคะ ฉะนั้นก็อดทนหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูสิ่งคำแนะนำจากไพ่ดีกว่าค่ะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเราบ้างนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนที่มีแฟนอยู่แล้วในราศีตุลบ้างเนาะ หนึ่งถ้วย สองถ้วย เก้าถ้วย และ หกเหรียญค่ะ อ่า ภาพรวมแล้วอะค่ะ สิ่งที่ไพ่บอกมาก็คือทุกอย่างอะมันผ่านไปได้นะ ขอแค่โฟกัสกับความรักครั้งนี้ค่ะ เรื่องอื่นๆนะคะ นี่ไง หนึ่งถ้วย สองถ้วย แล้วก็เก้าถ้วย มันคือคีย์หลักของความรักความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ เราโฟกัสตัวเอง แล้วเราโฟกัสความรักของเรา ความสุขของตัวเราและคนรักของเรา นี่ นี่คือไพ่สามใบนี้นะคะ เรื่องอื่นๆที่ เรื่องอื่นๆที่เข้ามาเป็นหกเหรียญค่ะ มันเป็นปัจจัยประกอบ เราผ่านได้เราก็ผ่าน อะไรที่มันไม่ใช่มันก็ผ่านแบบผ่านไป ถ้าเราไม่เอาสักอย่าง และถ้าเรายังรักกันอยู่อ่ะ มัน มันจะผ่านกันไปได้นะคะ มันจะแก้ไขได้ ถ้ามันแบบจัดการกันได้ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นแหละเนาะ ฉะนั้นนะก็ขอให้อดทน พี่แมวพูดวนๆใช่ไหม รู้สึกได้เหมือนกันนะ นี่ก็แล้วแต่ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็ขอให้เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้นะ พ้นปีนี้ไปอ่ะพลังงานต่างๆมันก็จะคลายแล้วนะคะ ยังไงก็ อดทนไว้เนาะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ไงฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย